เจอแล้ว ก็เลย
เลยไกลๆเน้นกะเพรา ไม่ จะไลฟ์สด โอ๊ย อ่ะ สวัสดีค่ะแม่ ขออนุญาตนะคะไลฟ์สดนี้ ทานข้าวไปด้วยเพราะว่า นะคะ ไม่มีเวลาเลยนะคะ อ่ะสวัสดี 3,000 ท่านนะคะใครเข้ามาแล้วหนูฝากแชร์ด้วยวันนี้คนมาไวมาก ว้าย คือต้องปังนะวันนี้ เดี๋ยวปังไม่ได้เลยนะคือต้องปังเท่านั้นนะหรอ ต้องปังเท่านั้นนะฮะอ่ะสวัสดี 4,000 ค่ะลิงก์ที่หนูปักหมุดเป็นกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใครอยากเข้าเฉพาะรายนี้รายเดียวนะคะ สบายรายเดียวนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูเมนู วันนี้ยั่วๆแม่ อันนี้รู้สึกว่าพอยิบพอหน่อยนะ โทรศัพท์แล้วน้ำหนุกบุกอ่ะ อันนี้เป็น เปิดแฟลชหน่อยค่ะ อันนี้อายุยั่วนะแม่อันนี้เหมือนจะเป็น แกงป่าไก่อ๋อแกงป่าไก่ แกงป่าไก่ อันนี้เหมือนจะอันนี้เป็นฉู่ฉี่ปลาดุก ต้มยำปลาบึก กุ้ง คะน้าหมูกรอบ ผสมจืดทอดค่ะ ผสมจืดทอด มาทานข้าวกันนะคะ แกงเผ็ดน่ากินโหเนาะเจอข้าวร้อนเนาะพริกน้ำปลาเลิศๆนะอ๋อแล้วมีเมี่ยงปลาด้วยสนับสนุนโดยวันนี้นะคะ ชื่อครัวอะไรวะ <laughs> ชื่ออะไรชื่อครัวทิพย์นะคะครัวนามทิพย์ ไม่มีนามนะคะลืมมีแต่ลืมชื่อนะคะ น้ำหมูกรอบ ต้องปังนะครับแซ่บพอ ของโปรดที่สุดเลยคือปลาส้มทอดพวกปลาร้าทอดเงี้ยชอบ ใจหอมหน่อยอ่ะ สำหรับลาว พูดถึงลาวพัฒนาเราก็ มาเข้ารูดบ้างแต่ส่วนใหญ่จะรูดที่มาคือจะเป็นรูดตัวที่เราฟันเลยนะคะแล้วก็เจาะบ้าง นะฮะ นิดๆหน่อยๆก็ได้ถูๆไถๆมาถือว่าเข้านะคะไม่ได้ว่าน่าเกลียดไม่ได้ว่าแถเลยก็ถือว่าเข้า10 งวดติด งวดนี้จะ11ไหมไม่รู้เหมือนกัน หนูตามแม่เลย เลิศ ไอ้ต้มผักเหรอ ต้มยำผัก อ้าย ลงคอ ต้มยำปลาบึก เป๊ปซี่ช่ำๆเลอค่ามากๆค่ะคุณแม่ อ่ะ สวัสดี 7,000 นะคะ ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดเป็นกลุ่มฟรีเลยใครอยากเข้าเข้าเลยฮานอยช่วงนี้ไม่ค่อยได้แดกเลยแม่พูดตรงๆนะ เพราะว่าฮานอยยากมาก ขอเมียงปลาดีกว่า อ่ะ ฮานอยเอ้ยหวยลาว พอได้กินอยู่ช่วงนี้ก็พอได้บ้างนะคะ เราก็พอได้บ้างเนาะ ขอ เมียงปลาเมียงปลาเมียงปลา กินยั่วคนดูนะวันนี้ เมียงปลาอ่ะหนูรอคนดูก่อนเนาะ รอคนดูก่อน เอาเป็นว่าคนดูน่าจะได้หมื่นไหมแม่ช่วยแชร์หน่อยนะเพจหนูโดนปิดกั้นหนักมากเลย เมี่ยงปลาเป็นปลานิล ตัว180ว้าวร้อนเลยความร้อนขึ้นหน้าเลย ร้อนๆเลยนะคะ ร้อนก่อน ร้อนไม่พอร้อนด้วยโอ้ เกล็ดนี้อร่อยนะเค็มๆดี โอ้ร้อนร้อนร้อน เฟซบุ๊กจะมานะคะเอาเวลามาหาเงินจะเอาหาเงินจ่ายค่าฟืนค่าไฟยังเข้าท่ากว่าอีกนะไม่เอาไม่ฟ้องขี้เกียจไร้สาระนะคะ ไม่เอาค่ะไม่เอาอ่ะเดี๋ยวให้แคปเลยนะแม่นะ อ่ะโอเค capture ค่ะ มาอันนี้ก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะคะก็เดาๆเอาให้เป็นเพียงแนวทาง ก็ ไม่เอา ไม่ใช่ มันเป็นยังไงกันวะ พี่เตยงับข้ากู พี่เตย นี่ก็มานั่งอยู่อ่ะเขาอยู่นี่เองอ๋อเลิศโลนนี้ เอาวางเลิศ หมดกดเหรอ หมดเลยปะ เอาเหรออ่ะ ได้ไหม อ่ะ capture จะแม่จ๋า10,000 ท่านเลยค่ะแม่ เอากลับกดกล้องผิดอีกอะ แคปค่ะอุ้ยสวยงามพระรามเก้า
ใบเท่านั้นเอ้ยใบเท่านั้น
ได้สักคำหรือยังอุ้ยได้ไป2 คำแล้วนะอร่อยเวอร์ ใครแคปแล้วกด6ค่ะชัดไหม อุ้ยมีวิวด้วย สนับสนุนโดยนะคะหัวละพา
ได้ไง
ได้อยู่ได้อยู่ใครแคปแล้วกด6ใครไม่มีที่ซื้อที่แทงไปไกลๆเลยค่ะลูก บล็อกค่ะ บล็อกเลยนะคะ เลิศค่ะใครแคปแล้วกดคำว่ารวยมารวยรวยดีกว่า นะจ๊ะแม่10,000 ท่านนะคะตายแล้วไลฟ์สดขายของคนดูไม่ถึงนี้เลยถ้าถึงนี้ได้ ตายเลยปะนี้ แม่นะ ขอบคุณมากนะคะคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ นะคะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์นะแม่นะ ผิดถูกแม่อย่าด่าหนูนะ ทุกวันนี้คนด่าหนูเยอะแล้วค่ะแม่แม่ไม่ต้องกลัวว่าแม่จะไม่แม่ไม่ได้ด่าหนูนะ ผิดถูกอย่าด่าหนูนะแม่นะ แค่ ไม่ด่ากันนะคะแม่ ให้นึกถึงหน้าตอนที่เราถูกหวยด้วยกันบ้างนะจ๊ะ เอาไว้ฝากผีฝากไข้กันนะจ๊ะอย่ามาด่ากันเลย รถยางรั่วน้ำมันหมดยังพอได้พึ่งบ้ากันบ้างอย่ามาด่ากันเลยนะจ๊ะ ไปเจอตามถูกตามทางยังพอได้ช่วยเหลือกันบ้างอย่าด่ากันเลยค่ะเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณมิตรที่ดีกันนะจ๊ะ โอเคนะแม่เนาะ ต้องอย่างนี้สิเลิศ ลิงก์ไลน์ที่หนูปักหมุดเป็นกลุ่มฟรีเข้าได้เลยนะจ๊ะ รักกันอย่าด่ากันเลยนะแม่ ไม่ต้องด่าหนูหรอกแค่นี้โอ้มีคนด่าหนูทุกวันอยู่แล้วนะจ๊ะแม่จ๋า เอาไว้ฝากผีฝากไข้กันน้ำมันหมดยางรั่วยางระเบิดเจอข้างทุ่งข้างทางรู้จักกันยังพอได้เป็นเอ้ย ช่วยเหลือกันนะ เนาะ ไอเรื่องนิดเรื่องหน่อยก็โอ้โหเนาะสนุกสนานกันไปอย่าไปจริงจังอะไรมากมายใช่ไหม เอาไว้ฝากผีฝากใครมั่ง เนาะ